ใกล้จะเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วครับสวนของท่านสจ.อาณัตินะครับ ใส่นี่ประมาณกี่โลครับลูกใส่อย่างนี้
ประมาณ4 โลฮะ
4 โลใช่ไหมฮะโอ้หลายตังค์ครับหลายตังค์ครับทุเรียนนะครับต้องบอกเลยโอ้โหสุดยอดอย่างกับทองคำนะฮะแล้วดกอย่างนี้ทุกทั้งนั้นเลยนะทั้งสวนเลยทั้งแปลงเลย
รุ่นนี้ก็มีประมาณ10,000 กว่าลูก
สวัสดีครับพี่น้องทางบ้านครับ
ครับสวัสดีครับ
อยู่กับท่านสจ.อาณัติครับนะครับ ก็ หนุ่มท้องถิ่นนะครับ เป็นผู้ใหญ่ท้องถิ่นแล้วก็เป็นสำหรับผมก็คือพี่ชาย ที่ผมเคารพรักมากๆเลยนะครับนะมาครั้งแรก มาเยี่ยมชมไปแล้วหนึ่งครั้ง
ครับ
ท่านสจ.ดูแลอย่างดีเลย กลับไปนี่ผมนอนฝันถึงเลย <laughs> สุดยอดมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็มาเยี่ยมชมสวนทุเรียนโอ้โหบรรยากาศสุดยอดเลยเหมือนรีสอร์ทเลยครับท่านที่นี่ ปู่ทำบรรยากาศคล้ายรีสอร์ทเลย
คือ บ้านพักหลังเนี้ย
ครับ
ตั้งใจจะทำไว้พักเอง เลย ให้คนงานอยู่
อ๋อที่นี่สำหรับ คนงานอยู่ อ๋อสระนี่ขุดลงไปลึกไหมครับเนี่ย
6 เมตร
6 เมตรน้ำพอ
น้ำพอ
ทุเรียนที่นี่ปลูก ทั้งหมดเท่าไหร่ครับกี่ไร่ครับ เฉพาะจุดนี้
ตรงนี้7 ไร่
7 ไร่
7 ไร่แล้วก็จะกำลังขยายกำลังทำอยู่8 ไร่
กำลังขยายอยู่อีก8 ไร่อ๋อ7 ไร่นี่ต้นก็โตหมดแล้วนะเนี่ย
ฮะ
กี่ปีแล้วครับตอนนี้ครับท่านสจครับ
ตรงนี้7 ปี
โอ้ทุเรียน7 ปี
เข้าปีที่7
โอ้ให้ผลผลิตแล้วเรียบร้อยแล้วพร้อมใกล้เก็บเกี่ยวแล้วสิ
ใกล้แล้วคงจะ คือ เน้นนโยบายของผู้ว่าจังหวัดจันทบุรีให้ ตัดหมอนทอง ต้องหลังวันที่10ไปแล้ว ผมก็คุยกับพ่อค้าว่า ปีนี้ห้าม ตัดทุเรียนอ่อน
ครับ
ถ้าตัดผมไม่ให้ตัด ถึงเหมาผมก็ยอมคืนเงินให้ คือเรา เป็นผู้นำแล้วมา ทำเสียตลาด
ครับเดี๋ยวผมถามนิดนึงครับท่านสจเป็นรู้สึกว่าจะเป็นประธานได้ไหม
ประธานเกษตรแปลงใหญ่
อ๋อเป็นประธานเกษตรแปลงใหญ่เกี่ยวกับกลุ่มทุเรียนด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อในพื้นที่นี่
ครับ
อ๋อ สุดยอดมากเลยนะครับหมายความว่าทุเรียนช่วงนี้คือ ทุกคนจะกลัวมากคือเรื่องทุเรียนอ่อนเพราะมีข่าวมาเรื่อยเลยว่า ทุเรียนอ่อนมีการจับด้วย ใช่ไหมครับ
จับดำเนินคดี
ดำเนินคดีเลยครับอันนี้นี่แล้วอันนี้ก็คือผู้ว่าสั่งว่าประมาณหลังวันที่10ใช่ไหมฮะ
ใช่
เริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้วราคาเป็นไงครับปีนี้
ราคาปีนี้ดีกว่าทุกๆปี ดีกว่า
ทุเรียนน้อยหรือว่าทุเรียนไม่พอขาย
ปีนี้ มัน ก็เรียกว่ามาเจอ ภัยธรรมชาติ ฝน
อืม
หลงฤดู นะ
ฝนมาเร็วมาก
ฝนมาเร็ว
ครับ
ขนาด ลูกเท่ากระป๋องนมเนี้ย
อืมครับผม
นะ มาเจอฝนตูม
ครับ
ออกใบอ่อนทั้งแปลง
อืม
ไม่ใช่แปลงไหนอะทั้งจังหวัด
เป็นกันหมดเลย
เป็นเหมือนกันหมด
มันนั่นหมายความว่าปีนี้ทุเรียนก็น้อยลง น้อยใช่ไหมครับน้อยลงใช่ไหมครับโอ้ราคาจึงค่อนข้างสูงด้วย
น้อยลง น้อยลง ใช่
อืมก็ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือจะมีกลุ่มพ่อค้าเริ่มเข้ามาดูสวนกันแล้ว มาตีราคาว่าเถอะ
ครับ
มาตีมาเหมาเป็นประมาณนี้แต่เราก็ทางท่านสจก็เน้นเรื่องว่ายังไงแล้วแต่คือ
อ่า เน้นแก่
เน้นแก่ด้วยเน้นแก่คือหลักก่อนแล้วก็ราคาก็สำคัญด้วยนะก็จะอยากให้ได้ราคาที่คุ้มหน่อย
ใช่ ใช่ ราคาต้อง ชาวสวนพอใจ
สมเหตุสมผล
ใช่
อืม
ไม่ใช่ว่าพ่อค้า
ครับ
กำหนดราคาคือเวลานี้คือชาวสวนกำหนดราคา
สวน อ๋อครับผมเพราะว่าอย่างว่าต้องยอมรับนะเรื่องค่าปุ๋ยค่ายาค่าคนงานแรงงานต่างๆราคาค่อนข้างจะก็ค่อนข้างจะสูงค่อนข้างจะแพงใช่ไหมครับ
อ่า
อืม
มัน คือจะเป็นปุ๋ยเป็นยา
อ่า
นะรู้สึกว่าจะแพง
อืม
ปีนี้แพงแพงทุกอย่าง
ครับ
นะ
แล้วก็
แรงงานก็แพง
แพงด้วย
หายาก
แรงงานหายากเนื่องจากสถานการณ์โควิดด้วยนะครับก็ธรรมดาจริงๆเลยด้วยโอ้ งั้นแปลว่าเรื่องปัจจัยของเรื่องทุเรียนเนี่ยจริงๆแล้วก็ นั้นปีนี้คนไทยก็จะได้กินทุเรียนแพงแน่ๆเลย <laughs> หรือว่าต้องรอประมาณว่าถ้าไซส์เกรดไซส์เกรดไซส์ทรงประมาณนี้นั่นคือส่งนอกหมดใช่ไหมครับส่งนอกหมดแน่นอน
ฮะ ABC ส่งนอก
ส่งนอก
นะฮะ
แล้วอย่างคนไทยอย่างผมนี่มันทานตรงไหนกันนะ
ก็ คือตกไส้ทุเรียนตกไส้หรือโบ
ตกไซส์ โบไปเลย
ครับ
อ๋อก็ยังดีนะได้ทานกันนะเนี่ยว่าสุดยอดเพราะว่า
ณเวลานี้ก็ลงก็โบ
อ่า
แต่ต้องเน้นแก่
ครับ
โบ90 บาท
อืมโบ90เหรอ
โบกิโล90
แต่ถ้าเป็นเนื้อหนึ่งอะฮะเป็นเนื้อหนึ่งมีดหนึ่ง
ต้องเนื้อหนึ่งอยู่แล้ว
อ๋อหนึ่งไม่หนึ่ง
ต้อง 80% ขึ้น
80%ขึ้น
ฮะ
ครับส่วนส่งนอกล่ะครับตอนนี้ราคาประเมินว่าอยู่เท่าไหร่ฮะ
ประเมิน ผมน่าว่าจะนะอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า160
ไม่ต่ำกว่า160 บาทอ๋อครับ ครับ
ตอนนี้มันที่มันมีเหมาไว้นะ
วันนี้ ครับ
ก็จะตัดตั้งแต่ปลายเดือนนี้ถึงวันที่10
ครับ
ที่ต้องมาเหมาไว้กันเนี่ย
อืม
165 บาท
อืม
แต่ถามว่า165 บาทเนี่ย ถึงวันที่10มันจะตัดได้สักกี่ลูก
อ๋ออืมอืมอืมก็คือไม่เยอะ
ทุเรียนมันต้องหลังวันที่10
ถ้าหลังวันที่10นี่คือเป็นรุ่นเลยใช่ไหมฮะโอ้พร้อมกันหมดเลย
ครับพร้อมกันหมด
ครับอืมอืมเริ่มเรียกว่า อดใจอีกนิดนึงใกล้ถึงเวลาแล้วนะครับใกล้ถึงเวลาแล้วนะครับวันนี้เราก็
ใช่ ใช่
อยู่พื้นที่วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับยังวันนี้ท่านสจ
วันนี้ที่24
24แล้ววันนี้24แล้วนะครับเราก็ได้ลงมาพื้นที่ของท่านสจแล้วมาดูแล้วบรรยากาศสุดยอดเดี๋ยวเราจะมีการเดินถ่ายตามสวนให้ดูด้วยนะครับทุเรียนดกมากๆเลยทรงนี่สวยมากๆเลยนะครับผิวสวยทรงสวยหนามสวยแล้วเอาว่ากันเถอะนะครับใกล้จะเป็นตังแล้วนะครับวันนี้ก็นะสิ่งก่อนอื่นได้เลยก็ต้องขอบคุณนะครับแรกๆเลยนะคือร้านสอรุ่งเรืองที่ไก่หางแมวด้วยเพราะท่านสจใช้ปุ๋ยใช้ยาจากที่นั่นหมดเลย
ครับ สอรุ่งเรืองทั้งนั้นเลย
ทั้งหมดเลยครับร้านซอวิ
ทีนี้ ร้าน เขาจะเรียกผมว่ากูวิ
อ๋อเรียกท่านสจว่ากู
ครับ
อ๋อเป็นญาติกันไหมฮะ
คือเขาคนบ้านเดียวกันเขากระแจะ
กระแจะอ๋อ
แล้ว
บริการดีนี่ร้านเนี่ย
บริการดีมาก
ส่งถึงที่
ส่งไลน์ไปก็ลุกขึ้นวันก็ของถึงแล้ว
ท้องถึงแล้ว <laughs> ไม่ครับท่านอย่างนี้ครับคือ ร้านสอรุ่งเรืองเขาค่อนข้างจะมีฝีมือเรียกว่าเก่งวิชาการแหละ
ใช่
ช่วงนี้เป็นไงใบเป็นไงบ้างอาการยังไงบ้างฝนตกลมมาหมอกลงอะไรประมาณนี้เขาจะเช็คตลอดเลยนะครับแล้วก็จัดสิ่งของดีๆให้กับเกษตร
จัดยาจัดอะไรมาให้พร้อม
จัดยาเขาว่าจัดยาแม่นด้วยนะมากๆเลยจัดยาแม่นมากๆเลยนะครับก็ต้องพูดอย่างนี้ครับเพราะเนื่องจากร้านสอรุ่งเรืองนี้ก็เป็นผู้จำหน่ายปุ๋ยด้วยนะครับของโรงงาน
แม่นแม่นแม่น
ST นะครับนั่นคือตาผึ้งน้ำเงินด้วยนะครับแล้วก็หลายสูตรเยอะแยะเลยนะครับ633ก็มีลงอย่างที่นั่งโชว์อยู่นะครับแล้วก็836นี่ก็มีหลากหลาย สูตรเรียกว่าครบเลยตั้งแต่ต้นตั้งแต่เริ่มจนจบกระบวนการนะครับวันนี้ต้องขอบคุณ ล่วงหน้าไว้นะครับแฟนคลับที่ติดตามอยู่นะครับก็นี่คือแปลงนี้ก็ร้านสอรุ่งเรืองแนะนำให้เข้ามาเยี่ยมชม
ครับ
นะครับผมเลยได้รู้จักกับท่านสจนะครับหรือว่าที่ซอวีเรียกว่ากูนัทนี่แหละนะครับก็ได้รู้จักกันแล้วก็ท่านดูแลเป็นอย่างดีครับได้เยี่ยมชมโอ้โห
ครับ
เรียกว่า เห็นทุเรียนสวยๆอย่างนี้มีความสุขเนาะ
ครับ
มันยังพอแบบโอ้โหใจมันขึ้นใจมันขึ้น <laughs> นะครับนะก็
ทีนี้
ต้องให้คุ้มอะเนาะปีหนึ่ง
ก็ ถ้าทุเรียนปีนี้ชาวสวน ยิ้มได้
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 ราคาดี
ครับ
ราคาดีแล้วผลผลิตก็ดกดีด้วยนอกจากว่าถ้าไม่โดนเรื่องภัยธรรมชาติแล้วก็ถือว่าโชคดีมากๆเลย
มันก็แล้วแต่บางสวนเนี่ย
อืม
มันอาจจะไม่แทบจะไม่เหลือเลย
อืม
เพราะการดูแลบำรุงต้น
ครับ
นะใบน้อย
ครับ อืม
มีลูกโดน ฝนลงมาทีเดียว
ครับ
จากใบอ่อนพลับปล่อยใบเก่า
อืม
มันก็สลัดลูกทิ้งหมดเลย
ใช่ครับลูกหล่นลูกร่วงกันหมดเลยประมาณนี้เยอะเลยแต่ว่ามาดูของท่านสจแล้วสุดยอดมากๆเลยนะครับ
เพราะอันนี้ก็
ทะลุแล้ว
ที่ของผมไม่ค่อยสลัดเพราะผมใช้ผึ้งน้ำเงิน
ขอบคุณครับ
ผึ้งน้ำเงิน6 3 12
โอ้ใช้คือตอนช่วงเบ่งด้วยเบ่งลูกใช้สูตร6
ใช่ใช่
3 2ด้วย
ใช่
สุดยอดมากๆเลยนะครับนี่ก็มีอะไรก็เรียกว่า ปรึกษากันได้เนาะใครก็มาก็ปรึกษาได้ในพื้นที่ต่างๆเนี่ยเพราะผมว่าในเขตช้างข้ามก็มี
ครับ
คนใช้เยอะมากนะครับในของร้านสอรุ่งเรืองนะครับที่คอยบริการอยู่นะครับซอบีก็บริการดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวบรรยากาศวันนี้ก็
และ
อย่างที่บอกอะหลังวันที่10แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเยี่ยมชมอีกเนาะเดี๋ยวนัดกันมาเยี่ยมชมช่วงนี้ก็เก็บทุเรียนกันนะครับได้ข่าวเห็นว่าพรุ่งนี้จะมีพ่อค้ามาคุยแล้วนี่
ครับ อ่า
ลงจะเข้ามาดู
ลงเขาโทรมาเขาลงมาจากใต้
ครับ
นะลงมาจากใต้เขาบอกเขากล้าสู้ราคา
เขากล้าทุนราคาเลย
กล้าสู้กล้าสู้กล้าดัน
ครับเห็นลูกเรื่องเงินล้วนๆเลยนี่ <laughs> แล้วจอนะเอ้างั้นก็ขอบคุณพี่น้องทางบ้านครับที่ติดตามนะแล้วก็คลิปดีๆแบ่งปันกันนะครับแล้วก็มาเยี่ยมชมอย่างเงี้ยนะทีมงานของ เกษตรคนโก้หรือคนโก้เกษตรอินทรีย์ที่ยั่งยืนนะครับผมในนามของโรงงาน HT ครับแล้วก็ในนามของร้านสอรุ่งเรืองด้วยนะครับเรียกว่าส่งผมเข้ามา ดูในถึงพื้นที่เลยนะครับก็มีอะไรก็นะครับในเขต นี้นะครับหรือว่าจะเข้าไปเขตที่แก่งหางแมวก็ เข้าที่ร้านสอรุ่งเรืองได้เลยครับขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับท่านสจครับ
ครับ สวัสดีครับ